สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาค่ะ กับรายวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการเขียนจดหมายนะคะ อ่า ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักประเภทของจดหมายกันก่อนค่ะ ประเภทของจดหมายก็จะมี หนึ่ง จดหมายส่วนตัว สอง จดหมายกิจธุระ สาม จดหมายธุรกิจ แล้วก็ สี่ จดหมายราชการค่ะ การเขียนจดหมายที่ดีทำได้อย่างไร หนึ่ง เขียนข้อความให้ชัดเจน ใช้ถ้อยคำสุภาพ กระทัดรัด และสละสลวย สอง เขียนด้วยลายมือชัดเจน อ่านง่าย สาม ใช้ภาษาถูกต้องตามหลักการใช้ภาษาไทย สี่ เขียนตามรูปแบบจดหมายที่ถูกต้อง อ่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของจดหมายกันนะคะนักเรียน หนึ่ง ที่อยู่นะคะ จะอยู่มุมขวามือนะคะ จะอยู่มุมขวามือของจดหมายนะคะ ตรงขวามือของกระดาษค่ะ ต่อไปค่ะ สอง วันที่นะคะ วันที่จะอยู่กึ่งกลาง กึ่งกลางของหน้ากระดาษนะคะ ต่อไปค่ะ สาม คำขึ้นต้นค่ะ คำขึ้นต้นจะอยู่ชิดซ้ายมือ ถัด ถัดลงมาจากวันที่นะคะ ต่อไปค่ะ เนื้อความ เนื้อความก็จะย่อหน้าเข้าไปนะคะ ซึ่งถัด ลงมาจากคำขึ้นต้นค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเนื้อความที่สองนะคะ ก็จะเป็น มีสอง สองอันนะคะ จะเป็นเนื้อความที่หนึ่งแล้วก็เนื้อความที่สองนะคะ จะเป็นย่อสองย่อหน้าค่ะ และสุดท้ายค่ะ หก คำลงท้ายค่ะ คำลงท้ายนี้ก็จะเป็นลงลายมือชื่อนะคะ ก็คือชื่อผู้เขียนจดหมายนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของจดหมายค่ะ ต่อไปเรามาเรามาดูมารยาทในการเขียนจดหมายกันนะคะนักเรียน หนึ่ง ใช้กระดาษสีขาว สีอ่อน หรือสีสุภาพ ไม่มีรอยยับ หรือรอยฉีกขาดขนาดได้มาตรฐาน ไม่ควรใช้กระดาษที่มีตราของทางราชการเขียนจดหมายส่วนตัวนะคะ สอง เขียนด้วยหมึกสีดำหรือสีน้ำเงิน ไม่ควรใช้ดินสอ หมึกแดง หรือหมึกสีฉูดฉาด เพราะไม่สุภาพ ควรเขียนตัวอักษรหรือตัวเลขให้ชัดเจน ไม่ขูด ลบ ขีดฆ่า หรือเขียนทับลงไปค่ะ สาม ไม่ใช้ซองที่มีลวดลาย หรือสีเข้มมากนะคะ ต่อไป สี่ ไม่สอดธนบัตรหรือสิ่งของที่มีค่าลงในซองจดหมายนะคะ เพราะอาจให้ทำให้สูญหายได้ค่ะ ห้า จดหมายที่ส่งทางไปรษณีย์ต้องผนึกดวงตราไปรษณียากรนะคะ ตามอัตราที่การสื่อสารกำหนดไว้ที่มุมบนด้านขวามือค่ะ หก เรียงลำดับเนื้อหาสาระเหมาะสมใช้ภาษาถูกต้องตามหลักภาษาไม่ใช้ภาษาพูดในการเขียนจดหมาย เจ็ด ถ้าต้องการเขียนข้อความเพิ่มเติมหลังเขียนจดหมายจบแล้วต้องเขียนคำว่าปลนะคะ ปัจฉิมลิขิตค่ะก่อน แปด ควรเขียนคำนำหน้าชื่อผู้รับบนหน้าซองให้ถูกต้อง เช่น คุณ นายแพทย์ อาจารย์ หรือยศทางทหารค่ะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างซองจดหมายขนาดมาตรฐานนะคะ นักเรียนมีอยู่สองแบบค่ะ ต่อไปค่ะ หลักการจ่าหน้าซองจดหมายนะคะ หนึ่ง ที่อยู่ของผู้รับ ต้องเรียงลำดับจากส่วนย่อยไปหาส่วนใหญ่ สอง ที่อยู่ของผู้ส่ง เรียงลำดับเช่นเดียวกับผู้รับ จะเขียนไว้ด้านบนซ้าย สาม คำขึ้นต้น อาจใช้คำว่ากรุณาส่ง หรือนามผู้รับ สี่ สแตมป์ต้องติดสแตมป์ตามราคาที่กรมไปรษณีย์กำหนดนะคะ การใช้ภาษาในการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะ ผู้รับจดหมายคือเพื่อน คำขึ้นต้นนะคะ ให้นักเรียนใส่ชื่อเพื่อนแล้วก็ตามด้วยเพื่อนรักนะคะ สรรพนาม สรรพนามผู้เขียนนะคะ ก็ใช้คำว่าฉัน เรา สรรพนามผู้รับก็คำว่าเธอนะคะ คำลงท้ายด้วยความรัก ด้วยความรักยิ่ง แล้วก็รักและคิดถึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะ นักเรียน นภาเพื่อนรักนะคะ อันนี้คือเขาเขียน เขียนถึงนภาค่ะ แล้วสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยรักและคิดถึงนะคะ ภัคมลจันงามค่ะ อันนี้คือตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงเพื่อนนะคะ การใช้ภาษาในการเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะคะ ผู้รับจดหมายคือบิดามารดา คำขึ้นต้นก็คือ กราบเท้าคุณพ่อและคุณแม่ที่เคารพอย่างสูง สรรพนามผู้เขียนนะคะ ลูก หนู ผม กระผม ดิฉัน หรือใช้ชื่อเล่นนะคะนักเรียน ส่วนสรรพนามผู้รับนะคะ ก็จะใช้คำว่าคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คำลงท้ายคำว่าด้วยความเคารพรักอย่างสูงค่ะ อันนี้จะเป็นการใช้ภาษาในการเขียนจดหมายถึงบิดามารดานะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างการเขียนจดหมายถึงบิดามารดาค่ะ คำขึ้นต้นนะคะ กราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ อันนี้จะเป็นคำขึ้นต้นนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นเนื้อความเขียนจดหมายนะคะ นักเรียน ลงท้ายด้วยความเคารพอย่างสูง อันนี้คือคำลงท้ายค่ะ นักเรียนสามารถไปศึกษาจากใบความรู้ที่ครูให้ไปได้นะคะ และก็ทำลงในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ นักเรียนในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ